พี่กันให้หน่อยกันให้หน่อย
พี่พี่สื่อครับพี่สื่อ
สื่อนะคะขออนุญาตค่ะพี่พี่สื่อคะขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะพี่สื่อพี่สื่อขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะ
ข่าวของไทยเนี่ยแล้วก็พูดมานะมาเต่าของผมเนี่ยผมไม่ยอมนะ
พี่พี่สื่อ
ครับพี่ครับ ครับครับ
แต่ฝั่งไทยนี่กำลังมากดดันของผมอันนี้
พี่พี่รักษาระยะด้วยนะคะ
ผู้หมวดอะตอมทหารหญิงคนแกร่งของไทย ชี้นิ้วสั่งให้ทหารเขมรถอยกลับไปที่อยู่ที่ตั้ง ช่องอานม้าฝั่งเขมรเดียวนี้ชี้หน้าเลยครับ ชี้เลยนะครับ เพราะโวยวายไม่หยุด ระหว่างไทยนำคณะ ไอ โอ ที แปดชาติลงพื้นที่จับโป๊ะ เขมรนะครับ ผู้หมวดเดินประกบ เลยนะครับ เดินประกบท่านทูตเลยนะครับผม
Unexploded bomb. So this area is considered still a dangerous, hazardous area. So, so please be with uh, the book in the, the safety message.
อ๋อจุดนี้ยังมีทุ่นอยู่ใช่ไหมยังมีทุ่นอยู่
อ๋อไม่มีแล้วเพราะมันเป็นศูนย์อพยพเก่าไม่มี
แต่เห็นที่บอกเป็นพื้นที่ยังอันตรายอยู่ใช่ไหม
อ๋อมันมีพวกที่สรรพาวุธไม่ระเบิด
อ๋อค่ะ
พื้นที่ขวาง
ยังไม่ได้เคลียร์
เขาไม่ยอม
อ๋อ เป็นเป็นโซนไหนคะโซนที่นอกพื้นที่ออกไป โดยรอบเลย
ก็อย่าออกนอกถนน
อ๋อค่ะ
Excuse me.
อนุสาวรีย์ตาอง
ต้นอยู่ไหนต้น
แต่ผมก็ไม่ได้ให้
ไอ้ไอ้บอกไอ้วิบอกว่าគឺគេបញ្ជាការបានបានឲ្យទៅដល់អ៊ុំទេគឺឲ្យ ទៅត្រឹមនេះ
คุย คุยกัน เลยคือให้นี่ ไปนารุดรู้น้ำนี่ไปนารุดน้ำนี่ครับ
แต่วันวันนี้ก็ไม่มีบอกข่าวมา
มาแต่
มี
กัมพูชามามาดูลวดน้ำยัง
การแจ้งแจ้งแจ้ง
ไม่ได้
อ่ามามามาลงหน้าให้ผมรู้อย่างนั้นผมไม่ต้องห้ามครับ
ทูที่ที่ไทยเนี่ยห้ามเลยมาให้
แต่ว่า
ที่ทูที่กัมพูชามา
ปีต้อง นำมาก็ต้องแจ้งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ต้องแจ้งมาให้ผมรู้
ดูลวดน้ำยังไม่ได้ ลวดน้ำเนี่ยทำใหม่ๆเลยใหม่ๆทำ
แต่นี่ไม่มีการแจ้ง
ทำประมาณมาทีสี่วัน
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
นั่นน่ะวันนั้นวันนั้นที่ที่ไม่ได้รู้เนี่ยผมก็ไม่ให้ผู้ของผมเนี่ยข้ามมาถึงนี้นะผมผมขอแค่ให้ผู้ของผมเนี่ยอยู่ในตะอมแต่ไม่ให้มาถึงรูน้ำเนี่ยเพื่อความสันติเพื่อไม่ให้เพชรความที่พูดมันจะ
ไม่ คุยที่นู่นอยู่
ไม่ชัดเจนเลยเป็นของใครใครก็เข้าได้นะ
ไม่ชัดเจนเลยทำไมกัมพูชาไปไม่ได้
พื้นที่นี้มันชัดเจนยังไงนี่เป็นพื้นที่ของผมเนี่ยก็มีบ้านของประชาชนผมเนี่ยพูดทั้งหมดอ่ะเป็นบ้านของประชาชนผมเนี่ยบ้านของผมเนี่ยบ้านของประชาชนผมเนี่ย
พอลูกหลานมาตั้งนานแล้วเราประท้วงไปแล้ว
แล้วก็เป็นเป็นเป็น
เมื่อได้มีคำสั่งมา ของของ
ไม่มีพื้นที่
ประชาการ
เราประท้วงเนี่ยตอนนี้แล้ว ผมมาเนี่ยบ้านของประชาชนผมก็เยอะนะ มานานแล้วมามาอยู่ที่นี่นานแล้ว ห้ามดันห้ามดัน ผมพูดตรงๆห้ามดัน ห้ามดัน
เดินไปดูเนี่ย
ห้ามห้ามนานห้ามห้ามดันนะ ต่อผมนะผมก็ต้องพูด ไม่ต้องต้องดันผม ผมฟังได้ต้องต้องดันผม นั่นนะยังพอผมขอให้ เนี่ยเกียรติการก็ต้องยืนตรงนี้ไม่ต้องถึงนู่นเลยนะ
ไม่ต้องเราต้องให้เกียรติ
ครับ ครับครับครับแต่นะครับฟังครับ ฟังผมให้เกียรติก็ต้องให้ และก็ สะพานอยู่นี่ห้ามถึงนู่น เออแต่ให้ผมฟังได้ เออฟังได้แต่ห้ามถึงนู่น ห้ามถึง
มา
ฟังนี้ได้
มาเยอะ มาแต่ถูกมาไม่เป็นไร
มันไม่สุภาพมา
มา มาเยอะ
มา
เอาเอาเอาแต่เอาแต่ผู้ช่วยทูตทหารเข้าไป
สภาพก็
ไทยไหมทหารไทยสุภาพไหม
ผมสภาพแต่ บางปีนี่ไม่ไม่ฟัง บอกแล้วว่าไม่ให้ผมเลยไม่ให้ผม โอเคน้องฟันน้อง แค่นี้ได้
กองกำลังกองกำลัง ไปเลยไปไปเลยเลยเลย กองกำลังปีกายไปไกล
กำลัง
ให้กองกำลัง
กำลังขึ้นไป
กองกำลัง
กองกำลัง
กำลังไปไปเดิน
ห้ามห้ามห้ามนี่ห้ามเขาดิ
เข้าไปทำไมเยอะแยะ
แค่นี้นะครับ
ห้ามห้ามห้าม
ผู้สื่อข่าวของไทยเนี่ยแล้วก็ทูตมานะมาถึงตาอมของผมเนี่ยผมไม่ยอมนะ ผมไม่ยอมผมขอพูดชัดๆนะ ผมผมก็ไม่ได้รับ ผมบังคับแต่ทัพใต้ของผมเท่านั้น
ไงก็วันนี้คือ
แต่ฝั่งไทยนี่เอากำลังมากดดันของผมอันนี้
ผู้หมวดอะตอมชี้หน้าเลยนะครับ กลับไปอยู่ที่ตั้ง โวยวายและนักหนา ทหารหญิงแกร่งของเรานะครับ ตอนทหารเขมรพาทูต นานาชาติมาชมไอ้รูปปั้นตาอมอะไรเนี่ยนะครับทหารไทยเราให้ความร่วมมืออย่างดี ไม่ว่าโวยวาย ไม่มากีดขวางกีดกันอย่างนี้นะครับ แต่ทหารไทยเราก็อยู่ข้างๆนั่นแหละนะแต่ว่าช่วงนั้น นักข่าวเขาไม่ได้ไปถ่ายทหารไทยเรานะครับ
แก้ไขปัญหา
ตอนนี้พอเรามาเนี่ย
ทีนี้มัน
พามาบ้าง โวยวายไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ได้ก็มา
ก็มีผู้หมวดอะตอมนี่แหละ
ที่ของงดน้ำนี่
มาชี้หน้าเลย กลับไปอยู่ที่ตั้งเดี๋ยวนี้นะ นะผู้หมวดอะตอม
ไฟกัมพูชา
ทหารแกร่งทหารหญิงแกร่ง
ก็กองกำลังมาเยอะแยะแบบนี้ถ้ามาไม่ไม่มีบอกข่าวมาของไฟกัมพูชาเขาจะ กองกำลังอยู่นี้ก็ไม่ไม่ทราบว่าจะมีการคำสั่งมีใครมาสั่งไม่รู้เลยเออ
โอเค
โอเคโอเคครับ
อ่าท่านคะ
ถ้ามาถ้าก็มีกองกำลังมาส่งกลับไปกลับมาขึ้นกลับไปกลับมามันคุยกันไม่รู้เรื่องมีเรื่อง สำคัญก็เคารพการตกลงในการประชุมที่ผ่านมาเออแบบนี้ก็ดีละเออครับ
ได้ได้ ท่านคะ
เออ
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
ครับ
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมคะ
เออเบอร์
ขอเบอร์โทร
เออเออเบอร์โทรเลยไอ้เบอร์ไอ้ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด เออเจ็ดเจ็ด หนึ่งสี่ตัว เออที่นั่นที่ประธานงานประจำ ยังไงก็ครับคือแต่ถ้ามันจะมีเรื่องอะไรก็แจ้งมามัน
แต่นี่กำลังมาฟังผมนะ
กับกองกำลังคือขึ้นมาเยอะ
ถ้าสมมติว่ายืนยืนที่รูน้ำเนี่ยผมก็ว่าไล่แต่เรามาเรามาถึง
ไม่รู้
ผมก็มาผมเปลี่ยนจรไป
นี่
โฟกัส
นี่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 
คณะ
หาพวกหานี่นี่ ครับนี่จะเป็นยังไง
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไทยกัมพูชาเนี่ยไทย
เย็นเย็นเย็นบ้านผมด้านผมไม่
หาคุณ หาบุคคลทำงานแต่แบบนี้มาเยอะแบบนี้คือไม่สมควรเลย
ใช่ใช่
คณะของผมก็มาได้ไปถึงนู้นนะ
คุยใหม่ไหมล่ะคุยใหม่เดี๋ยวไป
แต่นี่คณะของของผู้ไทยเนี่ยมา
เห็นเรามือถือถ่ายอยู่นี่
อธิปไตยของผมแบบผม ขอประท้วงผมขอมายอม พอที่ผ่านมากัมพูชาก็มาได้ไปลำอธิปไตยของไทยเลย แต่เรื่องแผนที่อะไรเนี่ยเราก็ต้อง คุยกัน ต้องมาลำแบบนี้ผมไม่ยอม
รู้เรื่อง
ไม่หมด น้ำไม่กินเดือดได้
มาตอนต้นไม่ทันนี่ก็คือมาแล้วก็แบบเขาไม่ให้เข้าเนาะ
ใช่เดินมามีอ่านทหารฝั่งกัมพูชาก็ได้ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ทหารฝั่งไทยแล้วก็รอบแรกเลยว่าดู
อืม
แล้วพอเราพามาชีก็มาโวยวาย ไม่รู้ใช่ไหม เพราะว่าเขาไม่รู้ใช่ไหมคะที่เขามาโวย
อืม นึกว่าใคร
ไม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตาม
ปกติตรงนี้เราเคยมาซื้อของ
เอาละเอาละ
ยังไปตามนะยังไปอีก
ขอเซ็นเซอร์
ขาว
ที่ช่องอานม้าแล้วก็มีที่เรียน ลุกล้ำเข้ามาโดยการมาสร้างสิ่งปลูกสร้างไว้นะคะ ทาง ทหารกัมพูชาเนี่ยที่เขาออกมาโวยวายนะว่าไม่ได้มีการขออนุญาตนะคะแต่ว่าเมื่อมีการพูดคุยกันแล้วค่ะก็ทำให้ทางทูตทหารนะคะได้เข้าไป ทหารไทยต้องมีมารยาทและสุภาพมากกว่านี้
ไม่ ไม่ใช่ฐานไทยฐาน
เออทหาร เป็น
ไอ้โง่
ทหาร
พี่เนตตั้งชื่อให้
ต้องสุภาพ ของฝั่งไทยอ่ะชื่ออะไรนะ
ฐานพานอะไรสักอย่างหนึ่งอะต้องถามพี่เนอะ
ต้อง ต้องต้องต้องกู
พี่เอ็มไหนวะ ต้องหาพี่เอ็มไม่เคยเจอเลยอะ อยู่ไหนวะ
ครับนะ ดูนะนะ ขออีกนิดนึงนะอีกนึงอีกนึงอีกนึงอย่าเพิ่ง
กัมพูชาในพื้นที่เนี่ยมาสร้างไว้นะคะวันนี้ค่ะทางด้านของคณะผู้สังเกตการชั่วคราวจากแปดประเทศค่ะลงพื้นที่มาแต่ทันทีที่มาถึงค่ะทางด้านของฝากฝั่งทหารกัมพูชาเนี่ยเข้ามาโวยวายนะโดยบอกว่าไทยเนี่ยอ้างว่าไม่ได้ขออนุญาตต่างๆนานานะคะซึ่งฝ่ายไทยเนี่ยก็มีการพยายามจะจะพูดด้วยดีนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าเป็นทหารเนี่ยต้องสุภาพแล้วก็มีมารยาทมากกว่านี้นะคะเพราะว่าทหารไทยเนี่ยยังมีมารยาทกับทหารกัมพูชาเลยนะคะก็ตอนนี้ค่ะตอนนี้อยู่ในระหว่างการเข้าไปดูนะคะของทางด้านของ ผู้ทหารผู้ช่วยผู้ทหารแปดประเทศนะคะถ้ามีอัปเดตความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ตูดมันอ่ะตูดมันอ่ะ ทำไมมันมันไม่ได้นะพูดดิ ไม่เข้าเลยเนี่ย
แต่บางทีมันจังหวะมันก็เข้า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่ะ
แล้วเป็นที่เสา
ที่สายมันกระแทก
ไม่เป็นไรหรอกมันก่อนที่ล้างออก ที่แล้วเลย ที่เข้าเลย แล้วคนลงไปข้างล่างก็ตี
แรงจบอย่างนี้ เดินไปนู้นเลย แต่ยังไงมันลงเสียง Excuse me, we, we, we move to the other place.
มีอีกหลายที่มีอีกหลายที่
Later we
How do you feel when you stay stay here and see?
Every, everybody look into it. Please.
แถวนู้นน่ะ
You you think what do you think?
โอเคเดินค่ะเปิดค่ะเปิดค่ะ โอเค เปิดทาง เปิดทางค่ะ
เขาเปิดได้นะคะ เราจะว่าเราได้นะ อินเสิร์ตเขา เขาไปเถอะ
ร้อนว่ะ
ทำไมอ่ะคุยอะไรกัน
จริง
ได้ค่ะพี่
ไป
เดี๋ยวรอคนที่เปิดหน้าก่อน ที่ใน ก่อนลงมาก่อน